โปรแกรมจิต เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ด้วยคำยืนยันเชิงบวก กล่าวคำนี้ตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ ให้คุณรู้สึกถึงความทรงพลังในร่างกายตัวเอง เพื่อช่วยให้คุณสนุกกับการมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณเองคู่ควรกับคุณสมบัติที่เรียกว่าความมั่นใจ เริ่มกันเลยครับ ฉันมั่นใจในความทรงพลังของตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเปล่งประกายอยู่เสมอ ฉันคือแสงและดวงดาวที่เจิดจรัส ฉันเปล่งประกายด้วยพลังแห่งความมั่นใจ ฉันยอมรับในตัวตนของฉัน ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเคารพและรักตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของฉัน ฉันใช้ทุกช่วงเวลาชีวิตอย่างมีความสุข ฉันใช้ทุกช่วงเวลาชีวิตอย่างรู้คุณค่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันไม่เคยสงสัยในตัวเอง ชีวิตฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ฉันไว้วางใจตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรู้ดีว่าฉันรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตฉัน ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันเป็นคนที่ทรงพลังที่สุด ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันจงใจสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันตั้งเป้าหมายอย่างมั่นใจ ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเคารพในความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ฉันปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระทางความคิด ฉันเชื่อเสียงในหัวของตัวเอง ฉันแสดงความคิดและความรู้สึกฉันได้อย่างอิสระ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ฉันเมตตาต่อตัวเอง ฉันเมตตาต่อผู้อื่น ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่พิเศษที่สุด ฉันมีความเป็นเลิศอยู่ภายในตัวเอง ฉันมั่นใจในความเป็นเลิศนี้ ฉันเงยหน้าขึ้นและยิ้ม และยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันเซ็กซี่และมีเสน่ห์ ฉันชอบที่จะอยู่ในร่างกายนี้ ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยความรักและมั่นใจ ใบหน้าของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ทั้งหมด ฉันขยับร่างกายด้วยความตั้งใจและความรัก ฉันเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมั่นใจและทรงพลัง ฉันรับผิดชอบต่อความมั่นใจของฉัน ฉันเปล่งประกายด้วยความมั่นใจทุกวัน ฉันปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความมั่นใจ ฉันสดใสและมีรอยยิ้มอย่างมั่นใจ ฉันแสดงออกอย่างแข็งแกร่งและมั่นใจ ฉันรับฟังความต้องการของตัวเอง ฉันเชื่อในเสียงของตัวเอง ฉันเคลื่อนไหวด้วยฝีเท้าที่มั่นใจและสมบูรณ์แบบ ฉันเคารพตัวเอง ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันเป็นผู้ออกแบบชีวิตของฉัน ฉันสร้างมาตรฐานให้กับชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันให้ความสำคัญกับตัวเองที่สุด ฉันเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความมั่นใจ ฉันแสดงออกด้วยสีหน้าด้วยความมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานอันล้นเหลือ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสดใส จิตวิญญาณของฉันอยู่ในความสงบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของฉัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความจงใจของฉัน ฉันสำเร็จด้วยความจงใจและมั่นใจที่สุด ฉันเปล่งประกายความสง่างามของตัวฉัน ฉันคือแสงสว่างที่เจิดจรัส ฉันมีเสน่ห์และสง่างาม ฉันตื่นมาด้วยความมั่นใจและเข้มแข็ง ความกลัวของฉันจางหายไป ในร่างกายฉันมีแต่ความมั่นใจทุกอนูเซลล์ ฉันสบายใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันไว้วางใจกับทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ฉันวางใจในผลลัพธ์ด้วยความมั่นใจ ธรรมชาติของฉันคือการประสบความสำเร็จ ฉันเชื่อในจิตวิญญาณของฉัน ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยความราบรื่นและมั่นใจ ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความงดงาม ฉันเปล่งประกายด้วยความงามและเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันมีความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ฉันปล่อยให้พรสวรรค์ไหลผ่านตัวฉัน ฉันปล่อยให้ตัวฉันเป็นคนที่พิเศษ ฉันเป็นเลิศในทุกอณูของชีวิต ฉันมีชีวิตขาขึ้นด้วยความมั่นใจ สำหรับฉันทุกการเคลื่อนไหวและพลังงานเต็มไปด้วยความราบรื่นและความมั่นใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันวางใจในผลลัพธ์ ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการ ฉันเชื่อมั่นในการเกื้อกูลของจักรวาล ฉันเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉันเสมอ ฉันเป็นคนดีและคู่ควรที่สุด ฉันคู่ควรกับการประสบความสำเร็จที่สุด ฉันมั่นใจว่าฉันประสบความสำเร็จทุกเวลา ฉันอยู่ในชีวิตขาขึ้นตลอดเวลา ฉันมั่นใจ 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมั่นใจในความทรงพลังของตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเปล่งประกายอยู่เสมอ ฉันคือแสงและดวงดาวที่เจิดจรัส ฉันเปล่งประกายด้วยพลังแห่งความมั่นใจ ฉันยอมรับในตัวตนของฉัน ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเคารพและรักตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของฉัน ฉันใช้ทุกช่วงเวลาชีวิตอย่างมีความสุข ฉันใช้ทุกช่วงเวลาชีวิตอย่างรู้คุณค่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันไม่เคยสงสัยในตัวเอง ชีวิตฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ฉันไว้วางใจตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรู้ดีว่าฉันรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตฉัน ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันเป็นคนที่ทรงพลังที่สุด ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันจงใจสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันตั้งเป้าหมายอย่างมั่นใจ ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเคารพในความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ฉันปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระทางความคิด ฉันเชื่อเสียงในหัวของตัวเอง ฉันแสดงความคิดและความรู้สึกฉันได้อย่างอิสระ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ฉันเมตตาต่อตัวเอง ฉันเมตตาต่อผู้อื่น ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่พิเศษที่สุด ฉันมีความเป็นเลิศอยู่ภายในตัวเอง ฉันมั่นใจในความเป็นเลิศนี้ ฉันเงยหน้าขึ้นและยิ้ม และยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันเซ็กซี่และมีเสน่ห์ ฉันชอบที่จะอยู่ในร่างกายนี้ ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยความรักและมั่นใจ ใบหน้าของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ทั้งหมด ฉันขยับร่างกายด้วยความตั้งใจและความรัก ฉันเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมั่นใจและทรงพลัง ฉันรับผิดชอบต่อความมั่นใจของฉัน ฉันเปล่งประกายด้วยความมั่นใจทุกวัน ฉันปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความมั่นใจ ฉันสดใสและมีรอยยิ้มอย่างมั่นใจ ฉันแสดงออกอย่างแข็งแกร่งและมั่นใจ ฉันรับฟังความต้องการของตัวเอง ฉันเชื่อในเสียงของตัวเอง ฉันเคลื่อนไหวด้วยฝีเท้าที่มั่นใจและสมบูรณ์แบบ ฉันเคารพตัวเอง ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันเป็นผู้ออกแบบชีวิตของฉัน ฉันสร้างมาตรฐานให้กับชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันให้ความสำคัญกับตัวเองที่สุด ฉันเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความมั่นใจ ฉันแสดงออกด้วยสีหน้าด้วยความมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานอันล้นเหลือ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสดใส จิตวิญญาณของฉันอยู่ในความสงบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของฉัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความจงใจของฉัน ฉันสำเร็จด้วยความจงใจและมั่นใจที่สุด ฉันเปล่งประกายความสง่างามของตัวฉัน ฉันคือแสงสว่างที่เจิดจรัส ฉันมีเสน่ห์และสง่างาม ฉันตื่นมาด้วยความมั่นใจและเข้มแข็ง ความกลัวของฉันจางหายไป ในร่างกายฉันมีแต่ความมั่นใจทุกอนูเซลล์ ฉันสบายใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันไว้วางใจกับทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ฉันวางใจในผลลัพธ์ด้วยความมั่นใจ ธรรมชาติของฉันคือการประสบความสำเร็จ ฉันเชื่อในจิตวิญญาณของฉัน ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยความราบรื่นและมั่นใจ ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความงดงาม ฉันเปล่งประกายด้วยความงามและเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันมีความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ฉันปล่อยให้พรสวรรค์ไหลผ่านตัวฉัน ฉันปล่อยให้ตัวฉันเป็นคนที่พิเศษ ฉันเป็นเลิศในทุกอนูของชีวิต ฉันมีชีวิตขาขึ้นด้วยความมั่นใจ สำหรับฉันทุกการเคลื่อนไหวและพลังงานเต็มไปด้วยความราบรื่นและความมั่นใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันวางใจในผลลัพธ์ ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการ ฉันเชื่อมั่นในการเกื้อกูลของจักรวาล ฉันเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉันเสมอ ฉันเป็นคนดีและคู่ควรที่สุด ฉันคู่ควรกับการประสบความสำเร็จที่สุด ฉันมั่นใจว่าฉันประสบความสำเร็จทุกเวลา ฉันอยู่ในชีวิตขาขึ้นตลอดเวลา ฉันมั่นใจ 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมั่นใจในความทรงพลังของตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเปล่งประกายอยู่เสมอ ฉันคือแสงและดวงดาวที่เจิดจรัส ฉันเปล่งประกายด้วยพลังแห่งความมั่นใจ ฉันยอมรับในตัวตนของฉัน ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเคารพและรักตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของฉัน ฉันใช้ทุกช่วงเวลาชีวิตอย่างมีความสุข ฉันใช้ทุกช่วงเวลาชีวิตอย่างรู้คุณค่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันไม่เคยสงสัยในตัวเอง ชีวิตฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ฉันไว้วางใจตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรู้ดีว่าฉันรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตฉัน ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันเป็นคนที่ทรงพลังที่สุด ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันจงใจสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันตั้งเป้าหมายอย่างมั่นใจ ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเคารพในความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ฉันปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระทางความคิด ฉันเชื่อเสียงในหัวของตัวเอง ฉันแสดงความคิดและความรู้สึกฉันได้อย่างอิสระ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ฉันเมตตาต่อตัวเอง ฉันเมตตาต่อผู้อื่น ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่พิเศษที่สุด ฉันมีความเป็นเลิศอยู่ภายในตัวเอง ฉันมั่นใจในความเป็นเลิศนี้ ฉันเงยหน้าขึ้นและยิ้ม และยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันเซ็กซี่และมีเสน่ห์ ฉันชอบที่จะอยู่ในร่างกายนี้ ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยความรักและมั่นใจ ใบหน้าของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ทั้งหมด ฉันขยับร่างกายด้วยความตั้งใจและความรัก ฉันเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมั่นใจและทรงพลัง ฉันรับผิดชอบต่อความมั่นใจของฉัน ฉันเปล่งประกายด้วยความมั่นใจทุกวัน ฉันปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความมั่นใจ ฉันสดใสและมีรอยยิ้มอย่างมั่นใจ ฉันแสดงออกอย่างแข็งแกร่งและมั่นใจ ฉันรับฟังความต้องการของตัวเอง ฉันเชื่อในเสียงของตัวเอง ฉันเคลื่อนไหวด้วยฝีเท้าที่มั่นใจและสมบูรณ์แบบ ฉันเคารพตัวเอง ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันเป็นผู้ออกแบบชีวิตของฉัน ฉันสร้างมาตรฐานให้กับชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันให้ความสำคัญกับตัวเองที่สุด ฉันเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความมั่นใจ ฉันแสดงออกด้วยสีหน้าด้วยความมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานอันล้นเหลือ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสดใส จิตวิญญาณของฉันอยู่ในความสงบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของฉัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความจงใจของฉัน ฉันสำเร็จด้วยความจงใจและมั่นใจที่สุด ฉันเปล่งประกายความสง่างามของตัวฉัน ฉันคือแสงสว่างที่เจิดจรัส ฉันมีเสน่ห์และสง่างาม ฉันตื่นมาด้วยความมั่นใจและเข้มแข็ง ความกลัวของฉันจางหายไป ในร่างกายฉันมีแต่ความมั่นใจทุกอนูเซลล์ ฉันสบายใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันไว้วางใจกับทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ฉันวางใจในผลลัพธ์ด้วยความมั่นใจ ธรรมชาติของฉันคือการประสบความสำเร็จ ฉันเชื่อในจิตวิญญาณของฉัน ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยความราบรื่นและมั่นใจ ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความงดงาม ฉันเปล่งประกายด้วยความงามและเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันมีความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ฉันปล่อยให้พรสวรรค์ไหลผ่านตัวฉัน ฉันปล่อยให้ตัวฉันเป็นคนที่พิเศษ ฉันเป็นเลิศในทุกอณูของชีวิต ฉันมีชีวิตขาขึ้นด้วยความมั่นใจ สำหรับฉันทุกการเคลื่อนไหวและพลังงานเต็มไปด้วยความราบรื่นและความมั่นใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันวางใจในผลลัพธ์ ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการ ฉันเชื่อมั่นในการเกื้อกูลของจักรวาล ฉันเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉันเสมอ ฉันเป็นคนดีและคู่ควรที่สุด ฉันคู่ควรกับการประสบความสำเร็จที่สุด ฉันมั่นใจว่าฉันประสบความสำเร็จทุกเวลา ฉันอยู่ในชีวิตขาขึ้นตลอดเวลา ฉันมั่นใจ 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด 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 ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด